ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้า พี่หมวยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เอ้ยมาอีกยังเนี่ย
ไม้ไผ่ดำ
ของ
บ้านหมอบบ้านพี่ปาครับพอดียายอยากเอามาปลูกค่ะ เอามาทำพันธุ์
อ๋อ อ๋อ ไม้ไผ่จากบ้านหมอปลานะครับ อันนี้อยู่กับช่องบูมน้อยละเอียดนะครับ ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บูมหน่อยด้วยนะครับผม ตาสวัสดีครับ อ๋อ มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาส่งน้องสาวแล้วนะครับ <laughs> น้องสาว
แล้ว
เมื่อคืนป้าจำลองก็นอนอยู่ที่บ้านพี่หมวยนะครับ อยู่ที่เริงนกทาเนาะเราก็นอนอยู่ด้วยกันเมื่อคืน ทีนี้เราก็เดินทาง
ล้างนะ
มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับพากันแวะกินราบกินก้อย กินข้าวปุ้นนะครับ อยู่อำเภอเขาวงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านป้าจำลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม มีใครฝากอะไรมาบ้าง
เฮ้มาลูก นะคะ
เดี๋ยวนะ อันนี้จะมีคอลลาเจนนะครับ จากพี่ปีใหม่2โปรบูมคอลลาเจนนะครับบำรุงกระดูกเล็บผมผิวพรรณขับสารพิษในเลือดนะครับ1กล่องมี10ซองนะครับคอลลาเจนบูม
อันนี้ก็
อันนี้
มากนะ
ของ
ของน้องน้ำฟ้าฝากยาย
พี่น้ำฟ้า
แล้วก็ นู่นอันนู่นพ่อนะคะ
อันนี้จะเป็นของทะเลบูมอันนี้ผมเอามาฝากตาเด้อ ของผมจะมีหม้อแกง มีหอยนางรมข้างในมีปูม้า มีอย่างอีก
ปลาทู
ปลาทูหอมนะครับอันนี้ผมเอามาฝากตาถานะครับ <laughs> ของบูมเอง
ก็ อันนี้ของแม่หมวย ยายที่บ้าน
แม่หมวยผักกระเดาป่ะ
ผักกระเดาของยายแล้วก็
แตง
แตงหมอปลา
จากสวนพี่หมอปลานะครับ
ให้ จากสวน
ผักกระเดาเนี่ยต้องไปหากระปูมาปน
นั่น
ฮะ
เข้ากันเด้อ
ปนปู
ปนกระปูกินกับผักกระเดา
<laughs>
เอาอันนั้น
นี่
อ๋อแล้วก็ผักดองเหรอที่แม่ให้
ผักดองแล้วก็ผักทองของคุณอะไรนะ
อ๋อ
ฟักทองของเฮียนัทนะครับ ก็เฮียนัทก็เป็น FC พี่ปาแล้วก็จะส่งฟักทองไปที่โรงทานตลอดเลยอยู่บ้านพี่ปานะครับ ขอบพระคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะมีของ พี่ปีใหม่2โปร
ไม่ยาละไหมบ่
คอลลาเจนบูมเนาะมีของพี่แซนดี้1โปร แล้วก็พี่อัมพรโอนเงินมาแล้วก็500 บาทให้ปาลองแล้วก็ให้บูมค่าน้ำมัน 1,000 แล้วก็ปาลองก็ถือว่าซื้อคอลลาเจนกับบูมไปเลย แล้วบูมก็แถมอีก1 กล่อง
หนึ่งกล่องก็รวมทั้งหมด
แถมเพิ่มอีก 10
เก้า
9 9
9
ทั้งหมดเก้ากล่อง
กล่อง จ้ะทั้งหมด9กล่องนะครับ โอเคเข้าบ้านมาเนี่ยเอา
เข้าแล้วได้ยังไม่ได้เปิด
ตาถาบอกกูเหนื่อยมือละ
ฮะ
กูหนักแล้วตาถาบอก ขอบพระคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้าขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม
อันนี้นะอันนี้ของบูมแล้วก็ของ FC
ครับพี่ใครสนใจบูมคอลลาเจนนะครับซื้อ1กล่องแถม1กล่องเด้อนี่
เนี่ยดูเหมือนคุณยายเลยคุณยายทานแล้ว ถ้าใครอยากผิวพรรณเหมือนคุณยายก็สั่งเลยค่ะ
ครับ
เนี่ย
บำรุงกระดูก
อีหลีบ่ได้ขี้ตัว
บำรุงกระดูกบำรุงเล็บบำรุงผิวพรรณครับชะลอวัยลดเลือนริ้วรอยครับคอลลาเจนบูมนะครับ
ผมก็ไม่งอกเร็วเนาะ
ผมยาวเร็วมากครับนี่
หนูตัดไปแล้ว
ยาวไวมากนี่
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้สระ
ยาวไวมากจ้า
อยู่นี่แล้ว
เอ้าไว้ให้ข่าวบ้านได้นี่
เดี๋ยวเราไปเปิดดู
พี่ใครสนใจคอลลาเจนบูมสั่งได้เด้อ590 1แถม1เพิ่งเบิ่งอย่าลองแล้วสิงามมันนี่เห็นบ่
มาทาเอ้ย ป้า
เปิดตัว
เปิดมาดู ไปเอ็ดเลยอยู่เดี๋ยวนี้
โพดโพ คอลลาเจนบูมนะครับขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอได้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับ โอเค ป้าลองฝากอวยพรหน่อยครับเดี๋ยวเสร็จนี้แล้วเราก็จะลง
ชื่ออะไรมั่งเดี๋ยวอวยพรให้ทุกคนเลย
ปิดคลิป พี่แซนดี้พี่ปีใหม่พี่อัมพร
ต้องโชว์ก่อน
นะ
พี่เซนดี้
จ้ะ
แล้วก็พี่ปีใหม่พี่อัมพร
จ้ะ
ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่มอบสิ่งดีๆให้ครอบครัวคุณยายแล้วก็ตัวคุณยายด้วยค่ะขอบคุณมากๆขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองและปกป้องพวกเจ้าค่ะ
จ้ะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ฟ้าขอบคุณพี่หมอปลาด้วยครับ
และวันนี้ยายก็ขอขอบคุณน้องบูมกับหมวยนะคะที่พายายไปเที่ยวหนำสำราญไปเปิดหูเปิดตาเปิดจมูกเปิดทุกอย่างเปิดทุกสิ่งค่ะขอขอบคุณด้วยค่ะ
ยินดีจ้านะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้กำลังใจและก็ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ